สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองน่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลำปางนะครับ
ถึงแยกแม่เมาะแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดแพร่แล้วนะคะ อีกประมาณ2ชั่วโมงนะคะ จะถึงจังหวัดน่าน
ถึงแยกแม่แขมแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ถ้าจะไปลองไปด้านซ้ายนะครับ ถ้าไปแพร่ก็ตรงไปทางนี้เลย ตอนนี้เรามาแวะพักกันที่ ปั๊มน้ำมันลองกวางนะครับ ครึ่งทางแล้ว เรามาอยู่ที่ล้องกวาง แน่นอนครับ มีกวาง มาครับมาครับ จะพาไปดูกวางนะครับ ข้างหน้ามี1 2 3 4 5 5ตัวแล้ว ตอนนั้นเขากำลังงอกนะครับนะเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อนะครับ มีอีก2ตัวตัวนี้น่าจะเป็นตัวพ่อกับตัวแม่มั้งครับเนี่ย ว้าว โอ้ยตัวนี้เขาแก่แล้วมั้งครับเนี่ย แต่เขามันไม่ใหญ่เนาะ เอาละครับได้เวลาแล้วเดินทางกันต่อเลยดีกว่า
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอเวียงสาแล้วนะคะ กำลังจะเข้าตัวเมืองน่านค่ะ
ตลาดบ้านเด่น เฮ้ย นั่นไงเซเว่น มีเซเว่นมาใหม่ด้วย
เซอร์ไพรส์
ว้าว ยังสร้างไม่เสร็จหรือว่ายังไง
เซเว่นใหม่นะเนี่ย โอ้โหทาง
สร้างเสร็จแล้ว
โอ้ ใกล้บ้านเลยนะเนี่ย
เซเว่นใหม่ใกล้บ้าน
มีมา โรงเรียนบ้านเรือน
เด็กๆวิ่งอยู่สนามฟุตบอลนะครับวันนี้
เล่นหน้าบ้าน
อยู่ในกันประตูด้วยปิดประตูด้วย
ไปไหนมาน่ะ ไปจอด จอดหน้า จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ
มันงงว่าแม่มาถูกนี่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับไปก่อน สวัสดีครับคิดถึงแม่ไหมครับ
คิดถึง
วินว่าไม่อยากให้มาบอกวินว่า
แม่ไม่สั่งก้อนมาใหม่เหรออันเนี้ย
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
แต่ฉันไล่ลูก
น้องเฟส สวัสดีค่ะยายรอน
สวัสดีค่ะ
ถึงบ้านยายแล้วนะคะ
พ่อจะเข้ารถเข้ามาบ้านอ่ะ
มาเร็วเอวมานี่
นี่ไปเซเว่นกันแล้วมานี่
ไปทำไมเซเว่นแม่บอกว่าพรุ่งนี้แม่จะพาไป
แม่
ครับ
มาบอกให้ซื้อปืนมาไม่ใช่เหรอ
ไม่มีซื้อที่ไหน ไหนดูสิ
ซื้อที่นู่นน่ะ
ได้อะไรมา
อะไรญี่ปุ่น
กินหมดแล้วเหรอ
เมาก็ ว่า
มาอย่าดันมาก่อน
ใช่นะ
โอ๊ยมาดอกไอ้เนี่ย
อ๋อ
แม่ไปด้วยไหมอ่ะ
แม่สวัสดีค่ะ แพ้อ้วน อ้วนกะ พ่อซื้ออะไรมาไปดูสิ สวัสดีครับ
ใกล้ว่า
ซื้ออะไรมา
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ซื้อปืนเหรอ
สวัสดีครับพ่อก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับหอมแก้มหน่อย
บอกมาวันนี้เดี๋ยวนี้ว่ามันเดียวนะ
<laughs> ให้มาเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เนี่ยมันกำลังได้กินกี้ไปเซเว่นนี่นะ
ไปเซเว่นไหนมา เอาเบล อย่าวิ่งอย่าวิ่งมาดูแล้วแม่ซื้ออะไรมาแม่ซื้ออะไรมามาดูก่อน ไอ เอาแล้วเอาแล้ว แม่ซื้ออะไรมาเนาะ แม่ซื้ออะไรมาเนาะ
ใครสั่งคะ
ใครสั่งอะไรได้กินอันนั้นน่ะ
มันสั่งพิซซ่า
แต่พิซซ่า
แล้วก็สั่งพิซซ่า
พิซซ่าทั้งคู่เลยเหรอ จริงเหรอ
ของฝากจากลำปาง
อยากพิซซ่า
ของฝากลำปางซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหน ซื้อที่น่าน
ซื้อที่น่าน
แวะบิ๊กซีน่านมา
<laughs> เอาเลยถือไปวางโต๊ะเลยครับวางโต๊ะเลยครับ
หิ้วไปเลยพวก
เเอาไปเลยถุงใหญ่มากเลย
ไปมาเวลหิ้วอีกข้างนึงนี่ โอ้ไม่มีมือละ ไม่มีมือละ
ถุงใหญ่มากเลย ฮั่นแน่ฮั่นแน่
ใครร้องไห้
ไปไหนอ่ะ กินไหมหิวหรือยัง วินหิวยังครับ ยังไม่หิวเหรอ
ขนมเยอะ
ทำมาแล้ว
เออมาพี่ไปตามมานี่
เนี่ย
มาเลย เป็นเบ้า
อุ้ยจะได้กลับเดี๋ยวละ
ปุ๊กอย่ามาหน้าเปลี่ยนขนาด
จะมาวันพัก
ครับ ยายมา
กลับบ้านเลย
ครับ อ่ะ เปิดไฟหน้าบ้าน
จบแล้วนะครับสำหรับภารกิจรับลูกกลับบ้านนะครับ
ไฟดับหลายวัน ไฟดับหลายวันมาก
ร้องไห้เลยเหรอแมวร้องไห้เลยเหรอ
คิดถึงแม่ใช่ไหม
ร้องไห้หรือเปล่า เราร้องไห้หรือเปล่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
โอเค
หอมแม่สิหอมแม่ยังหอมแม่ยังครับ